สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้นะผมมีตัว fuse hybrid ม่วงวิบวับมาฝากกันนะผมตัวที่จะขึ้น fuse hybrid ในวันนี้นั่นก็คือเจ้า Chromaspinus นั่นเองนะผมว้าวนี่เลยครับผม ซึ่งต้องบอกว่ามีร่างฟิวของทั้งสองนะครับผมนั่นก็คือพาราซอ Gen 2กับสไปโนซอรัส Gen 2นั่นเองครับผมทุกคนวู้ฮู้ โอ้โหเป็นไงพาราซอ Gen 2นะครับผมเรารีวิวร่าง Max ไปแล้วใครยังไม่ได้ดูย้อนคลิปไปดูได้นะครับผมทุกคนนี่เลยแล้วก็คู่หูของเขาที่จะฟิวในวันนี้ครับผมสไปโนซอรัส Gen 2ครับผมทุกคนว้าวโอ้โห ตัวนี้ก็เท่นะผมสไปโนซอรัส Gen 2ก็เท่เหมือนกันนะผมแต่วันนี้เขาต้องเข้ากระป๋องทั้งคู่แล้วครับผมทุกคนโอเค ฟิวเป็นเจ้า Chromaspinus นะผมมาฟิวกันเลย ฟึบโอเคครับผมทุกคนส่งลงกระป๋องฮะ เอาละครับผมทุกคนยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เลยครับผมทุกคนถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ฟืบ มาแล้วครับผมเจ้า Chromaspinus นะผมว้าวนี่เลยครับผม โอ้โห มาแล้วโอ้โหโคตรเท่ครับผมทุกคนโอ้โห เอาล่ะในที่สุดพี่ก็ได้มาสักทีครับผมเดี๋ยวนะม่วงวิบวับพี่ต้องวางไว้ตรงนี้ เอาติดนี่เลยแล้วใครร้องจะออกจากบ้านเนี่ยฟึบ โอเคได้แล้วครับผมทุกคนวู้เย่ โอเคครับผมปลดล็อกให้ซื้อด้วย DNA ได้แล้วครับผม มาร้องอะไรตอนเนี้ย <laughs> โอ้พ่อไม่ว่างกดหรอกทุกคนเอาละครับผมมาดูกันครับผม โอ้โห โอ้โหมันเท่จริงๆครับผมทุกคน ว้าวว้าวครับผมทุกคนต้องบอกว่าพี่เนี่ยก็เจอมันบ่อยนะผมแต่เจอในสถานการณ์ที่ว่าเราต้องไปตีกับ AI ครับผมแต่ว่าพอได้มาเลี้ยงเองได้เห็นอย่างใกล้ชิดและเอามาอยู่ในกรงนี่ต้องบอกว่าแบบ เท่เท่จริงๆครับผมทุกคนโอ้โหมันเป็นแบบว่าส่วนผสมของสไปโนซอรัสนะผมด้วยลำตัวของมันเนาะรูปร่างของมันครับผมเป็นสไปโนแน่นอนครับผมแต่ตรงช่วงหัวนะผมทุกคนสังเกตอันนี้จะเป็นของเจ้าพาราซอนั่นเองครับผมแล้วก็ มีของสไปโนเนี่ยจริงๆตัวของสไปโนนะผมมันมีรอยบากแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เรืองแสงเหมือนเจ้า พาราซอ Gen 2เนาะพาราซอ Gen 2เนี่ยมันจะเรืองแสงครับผมแต่ว่าสไปโนมันจะมีรอยบากแบบนี้ครับผมซึ่ง ทุกคนดูดิ โอ้โห ส่วนผสมที่ลงตัวจัดๆครับผมทุกคนโอ้โหนี่ก็คือร่างแรกนะผมไปกินอาหารเถอะลูกเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิว เอาละฮะเดินไปกินอาหารมับเขาให้ โอ้โหอย่าทำลายกรงนะลูกโอเคครับผมทุกคนมาดูค่าพลังกันครับผมร่างแรกเลเวล10นะผมเลือดนี่อยู่ที่ 3,021 นะผม damage อยู่ที่944ทำเงินอยู่ที่ 16,784 ต่อ 3 ชั่วโมง ว้าวว้าวครับผมทุกคนค่าพลังอันนี้คือร่างแรกนะถือว่ามาโดดเลยครับผมถือว่ามาดีเลยแล้วก็ตอนนี้ม่วงวิบวับของบ้านพี่เนี่ยขึ้นร่าง2กันหมดแล้วเดี๋ยวเจ้าตัวนี้ก็ได้ขึ้นแน่นอนครับผมทุกคนโอเควันนี้ปะ ลงสนามซะหน่อยลูก ต้องบอกมันเท่จริงๆนะ คือแบบ วู้ <laughs> ปึ๊บปึ๊บอ่านหน่อย ลองให้เขาดูซะหน่อยลูกพ่อโอ้โหสวยจริงเอาละครับผมทุกคนวันนี้มีแพ็คแน่นอนครับผมไมโคร SDNA ครับผมใครอยากได้ DNA สีแดงครับผมต้องจัดแล้วครับผมทุกคน3แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เอาละครับผมทุกคนพี่จัดมหาเทพคอมปี้ลงไปช่วยตั้งแต่ turn แรกเลยนะเพราะไม่ไหวครับผมตัวติดดีเลยหมดเลยคือแบบตัวหลักด้วยโอ้โหเอาละครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม มหาเทพคอมปี้น่าจะยืนไหวอยู่จริงๆจะใช้ตัวอื่นแทงแหละแต่ว่าไม่น่าจะไหวครับผมด้วยทุกคนดูค่าพลังนะเราแบบว่าใช้ธาตุเดียวกันครับผมถูกไหมแล้วดูแต่ละตัวดิค่าพลังไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> คือเราเสียเปรียบอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นมหาเทพคอมปี้ช่วยได้ฮะแล้วตบด้วย2ครับผมโอ้โหมาถึงตบ2เลยมันโหดจังเรา เอาละครับผมมหาเทพคอมปี้เก็บยาวๆครับผม ต้องคำนวณความเป็นไปได้ด้วยนะเนี่ย ว่าสกอร์เปียนเล็กกับอินโดแรปเตอร์จะเก็บ3ตัวไหวหรือเปล่า ไทเลโนโลโฟซอร์ พี่โต ไดเมโทอีก3พอดีพอดีครับผมงั้นก็เลือกเปลี่ยนสกอร์เปียนเล็กลงสนามครับผมมาแล้ว เอาละแบบนี้ เก็บไว้พี่โตก็ตบตายอยู่ดีเนาะเอาไงดีวะ เอาวะชาร์จเลยไปโนเอ้ยโอ้ย โอ้โหมันเหลืออีกแต้มปะมี่ ทำไมไม่ดูและเรียบร้อยครับผมโอ้โห ตูก็มัวแต่บ่นลืมดูแต้มมาแล้วครับผมมหาเทพคอมปี้มาแล้ว โอ้โหส่งพี่อินโดแรปเตอร์ลงก่อนเลยตู มาครับผมอินโดแรปเตอร์มาแล้วแล้วตบหนึ่ง จะรอดไหมเนี่ย ไป นอนบักเรียบร้อยไปดิโอ้ยเสียเลยตูมาครับผมพี่โตมาแล้วพี่โตตบสี่ขอร้องพี่โตตบสี่ จ้ะ <laughs> ตูขอร้องใครไป <laughs> หมาครับผมมหาเทพคอมปี้ มหาเทพคอมปี้ แล้ววันนี้ตู้จะรีวิวได้ไงวะมหาเทพกอโก้ก็ไม่มีครับผม โอ้โหพวกพี่อินโดแรปเตอร์ก็ติดดีเลย เอาแล้วโดนตบมาครับผมมหาเทพคอปปี้ทำดีแล้วลูกพ่อหมาครับผมอินโดแรปเตอร์มาแล้ว เก็บ3เลยว่ะวันนี้ ปึ๊บ ไปนอนบักเรียบร้อยไปดีและมาครับผมไดโมไดเมโตนโมทุย <laughs> ไดโมทุย ไดโมก็มาว่ะเอาแล้วตบตีเรียบร้อย มาพี่อินโดแรปเตอร์ส่งมันลงไปนอนไป นอนมาแล้วครับผมย่องเบาแล้วก็กระโดดขย่ำบับบับบับเรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม ถือว่ามาดีฮะเฮ้ยพี่ว่าพี่เป็นโควิดแน่เลยว่ะเสียงมันยังไม่กลับคืนมาเลยเว้ยต้องใช้เวลาหน่อยครับผมทุกคนมารอบสองครับผม เสียงยังแหบอยู่เลยตู พี่ว่าแบบนี้น่าจะไหวครับผมทุกคนเอาพี่โตไว้ช่วยรีวิวแล้วกันครับผมมาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ยังไงเราก็ต้องรีวิวตามแพ็คก่อนครับผมเอาให้มันไหวก่อนให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยตูก็ไหวนะตูเป็นหนึ่งม่วงวิบวับใช่ไหม แล้วค่อยตามมาด้วยรีวิวแบบ PVP ครับผมเดี๋ยวรีวิวอีกรอบแล้วกันนะ2มา ขอ2ได้2เอาละเลือกเปลี่ยนตัวครับผมโอ้โห แล้ว damage 5,900 แบบนี้โอ้โหเจ็บจี๊ด เดี๋ยวนะ ถ้ามีลงมาปุ๊บเมเทียตบหนึ่งไม่ได้ครับผม สกอร์เปียนเล็กตัวต้องแทงอีกแล้ว <laughs> แต่เมื่อกี้เปียกก็ไม่ได้แทงอย่างเดียวนะเปียกใช่ไหมเปียกก็เปียกก็ได้ลงมาตบแต่พลาดตาย <laughs> เปียกได้ลงมาตบอยู่แต่เปียกพลาดตายไง เปียก รอบนี้ขอแบบเน้นๆ3เลยครับผมเปียกทำดีแล้วลูกพ่อเปียกบอกไม่เปียกทำให้ทน <laughs> มาครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้วเมเทียโฟดอนส่งมันลงไปนอนหน่อยลูกไป นอนปึ๊บบักเรียบร้อยไปดีและมาครับผมโอ้โห ไอตัวนี้ common นะ common แต่ค่าพลังคือแบบ ตูละโคตรเบื่อเวลา AI มันตีแล้วมันจะชอบเหลือ1แต้มอ่ะ มันสุดจริงๆอะแล้วยังไงคิดว่าอาโมมาต้าจะตีตูเข้าว่างั้นเถอะไป นอนบักเรียบร้อยไปดิ และเอาละผมถึงคิวของอาโมมาต้ามาแล้ว ไอตัวเมื่อกี้คอมมอนนี่ค่าพลังเยอะกว่าอาโมมาต้าอีกอะ <laughs> ไป นอนส่งมันลงไปนอนวึบบักเรียบร้อยครับผมโอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามครับผม ทำดีฮะรอบนี้ทำดีครับผม เอาละผมและเข้าสู่รอบสุดท้ายครับผมจัดมาต้องรีวิวด้วยนี่รอบเนี้ย เอาละผมทุกคนร่างแรกเลเวล10ได้ผมอยู่นี่ระหว่างโมโนสเตโกท็อปเลยนะผมค่าพลังถือว่ามาดีนะสูงกว่าเบคิโออีกครับผมทุกคน โอเคอยู่ประมาณนี้ถ้าร่าง2พี่ว่าน่าจะโดดเลยพวกนี้มาเนาะน่าจะอยู่ประมาณเนี่ยไทโรโนโลโฟซอร์เนี่ยน่าจะประมาณนี้ครับผมหรือไม่ก็ตรงเซตโนเนาะโอเคครับผมทุกคนถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม รีวิวกันแบบนี้เลยครับผมสู้ในแบ็คนี่แหละให้มันรู้ว่า AI อย่ามาหยามครับผม เป็นถึงม่วงวิวับนะเว้ย และมันต้องเปลี่ยนเจ้านกเอี้ยงลงมาแน่นอนครับผมไม่ก็นกคู่ฮะ <laughs> นกคู่ก็มา2มา และเลือกเปลี่ยนตัวครับผมไอ้เซลไม่ได้เราจะไม่พูดชื่อ เราจะไม่พูดชื่อนกของฝั่ง AI ครับผม เพราะว่าหมันไส้มันนะ ประเด็นคือเรื่องของการหมันไส้ครับผมพูดไว้ตั้งแต่ EP ไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ และ2มา เอาไรนกเขาไม่เอาตบด้วย1โอเคไม่มีทางเข้าหรอกเว้ยอินโดมินัสเล็กมันหนารู้จักว่า เอาล่ะแล้วตอนนี้อินโดมินัสเล็ก gen 2ส่งแต้มไปให้พี่โตครับผมแต่โดนตามมาด้วย4แต้มครับผมและไอ้นกเขาแมวมันตบ4เลยครับผมโอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูกพ่อมาครับผมพี่โตมาแล้ว และจะได้รู้ว่าพี่โตเนี่ยสามารถแบกน้องๆไหวเมื่อกี้คือแต้มไม่ถึง เอาวะ ไปนอนบักเรียบร้อยไปดิและมาครับผมกีกาโนไอตัวนี้มันไม่น่าชื่อกีกาโนเลยนะจริงๆมันผสมร่างกีกาโนอ่ะแล้วตบ อะไรเนี่ย ทำอะไรของเขาอะ <laughs> ตบแค่นั้นเพื่ออะไร โอ้โหแล้วเก็บ เก็บซะด้วย เก็บซะด้วยตีแบบนี้6มาขอ6ได้6ขอ6ขอ6ได้6ครับผมสวย สวยงามครับผม เดี๋ยวนะแล้ว โอ้โห CHROMASPINUS มันจะตีถึงไหมล่ะไอ้นั่นมันเลือดหมื่น <laughs> โอ้มันเลือด10,000เลยนะเว้ย เอาละส่งมันลงไปนอนก่อน ฟึบไปนอน บักเรียบร้อยไปดิและมาแล้วครับผมไอ้นกกาเหว่ามาแล้วตูไปหลาย <laughs> ตูไปหลายนกแล้วตอนเนี้ย แล้วคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะมันเก็บไว้เพื่ออะไรวะ พี่ว่าน่าจะถึงว่ะถ้าบูท8นะพี่ว่าน่าจะถึงอยู่ครับผมแต่บูท7เนี่ยไม่แน่เท่าไหร่เอาละครับผมแล้วตบด้วย5ครับผมโอ้โห ไม่ใจเลยฮะ งั้นเราก็ต้องตอดเลือดเผื่อมันกัน1ใช่ไหม เราต้องตอดเลือดไปหน่อยครับผมนี่ไงโดนสะกิดโดนสะกิดเป็นไงเล่า เลือดลงมาแล้ว4มา ขอ4ได้4ขอ4ได้0ไปเลยจ้า อะไรวะ AI ช่วงนี้ AI ไม่ใจเลยฮะทุกคน และ6ครับผม6แต้มแบบนี้6เลยหรือเปล่า ตบ ถ้าตูไม่ติดรีวิวนะพี่โตบอกหัวลั่นไปแล้วหัวลั่นไปแล้ว <laughs> ถ้าตูไม่ติดรีวิวแล้วโดนพี่โตเล่นไปแล้วเนี่ย4มา ขอ4แบบเน้นๆขอ4แบบเน้นๆสวยสวยงามครับผมนี่ไงถึงบอกว่าพี่โตมันแบกไหว เอาละผมถึงคิวของ Chromaspinus ลงสนามครับผมมาแล้วโอ้โห จากที่เห็นแต่ฝั่ง AI มาใช้นะผมตอนนี้พี่ได้มาใช้แล้วครับผมแล้วดูสี แสงนี่มันวิบวับวิบวับจังเลยว่ะไป นอนโคตรเท่ ว้าว เงี้ยมเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม โอ้ ต้องบอกว่าโคตรเท่โคตรเท่จริงๆครับผมทุกคนมาเปิดซองเลยครับผม โอเควันนี้เราก็แค่เก็บ SDNA ครับผม เหมือนจะได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วเหมือนจะได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอ DNA มันมา ช่วงมันขายตัวแบบลดราคาก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยใช้ DNA ซื้อแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมทุกคนวันนี้นี่ครับผมจบการรีวิวของเจ้า Chromaspinus ไปครับผมทุกคน โอ้โหดูแล้วความเท่มันคือแบบมันเท่มากเท่มากจริงๆครับผมทุกคนพี่โคตรชอบเลยยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมเสียงพี่ยังไม่หายดีขออภัยเหมือนเดิมนะครับผมน่าจะพี่ว่าน่าจะเป็นโควิดว่ะเพราะเสียงมันแบบขาดเสียงพากไปนานๆแล้วมันจะแหบเหมือนตอนที่พี่เป็นโควิดเลยครับผมเดี๋ยวถ้าหายดีแล้วก็จะกลับมาบ่น AI ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม